ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะ อยู่ข้างล่างคลิปนะคะ ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ เพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ Mommy Tee News มาแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะมาแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่กันบ้างนะคะเฮกันเลยนะคะออมสินเข้าใจดีค่ะแจกเงินขวัญถุงให้เด็กแรกเกิด500 บาทนะคะ1 เมษายน 64 นี้นะคะเนื้อหาข่าวเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาเช็คด้วยกันเลยค่ะธนาคารออมสินเป็นธนาคารที่รัฐบาลถือหุ้น 100% นะคะก่อตั้งมากว่า 100 ปีโดยในวันที่ 1 เมษายน 64 นี้ธนาคารออมสินจะครบรอบ 100 ปีธนาคารออมสินและได้จัดแคมเปญส่งเสริมการขายไปก่อนหน้านี้โดยเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนจองสิทธิ์ฝากเงิน 500 บาทขึ้นไปรับกระปุกออมสินครบรอบ 100 ปีซึ่งได้ปิดลงทะเบียนไปก่อนหน้านี้แล้วล่าสุดธนาคารออมสินมอบเงินขวัญถุงเด็กเกิดในวันที่ 1 เมษายน 64 รับเงิน 500 บาทโดยติดต่อขอรับเงินขวัญถุงก่อนวันที่ 30 ธันวาคม 64 ได้ที่ธนาคารออมสินเลยนะคะโดยหลักเกณฑ์และเงื่อนไขเงินขวัญถุงเด็กแรกเกิดในวันที่ 1 เมษายนรายละเอียดมีดังนี้ 1. ธนาคารจะจ่ายเงินทุนประเดิมให้แก่เด็กที่เกิดในวันที่ 1 เมษายนของทุกปีวันออมสินจำนวนเงิน 500 บาทต่อราย 2. ให้บิดาหรือมารดาเป็นผู้ขอรับเงินทุนประเดิมมีหลักเกณฑ์ดังนี้ 1. เป็นบิดาหรือมารดาของเด็กที่มีคุณสมบัติตามที่กำหนดไว้ในข้อ 1 2. บิดาหรือมารดามีสัญชาติไทย 3. ขอรับเงินทุนประเดิมได้ที่ธนาคารออมสินสาขาภายในวันที่ 30 ธันวาคม 64 และนอกจากนี้นะคะจะต้องมีเอกสารหลักฐานที่ใช้ในการขอรับเงินทุนประเดิมมีดังนี้ค่ะมีต้นฉบับและสำเนาสูติบัตรของเด็กมีบัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรข้าราชการหรือบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐของบิดาหรือมารดาหรือบัตรอื่นใดที่ทางราชการออกให้เป็นหลักฐานในการยืนยันตัวบุคคลที่ระบุหมายเลขประจำตัวประชาชนไว้และจะต้องมีสำเนาทะเบียนบ้านของบิดามารดานะคะโดยธนาคารจะนำเงินทุนประเดิมฝากเข้าบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกเพื่อประโยชน์ของผู้เยาว์และธนาคารจะขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการจ่ายเงินทุนประเดิมเด็กเกิดในวันออมสินตามประกาศนี้ได้ในภายหลังตามที่เห็นสมควรนะคะค่ะก็เป็นข่าวดีนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะใครที่มีลูกที่เกิดวันที่ 1 เมษายน 64 นี้นะคะเตรียมหลักฐานนะคะมาขอแจ้งนะคะรับเงินกับธนาคารออมสินได้เลยและต้องใช้หลักฐานนะคะตามที่แจ้งไว้ตั้งแต่ข้างต้นเลยนะคะ
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ